ชื่อนางสาวมณีรัตน์ ตุ่นฝั้น รหัส หกสองศูนย์ห้าเจ็ดสามหนึ่งศูนย์ กลุ่มเรียน ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จะมาพูดเกี่ยวกับการบินและสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบันและอนาคต เนื่องจากการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ที่ทำให้การเดินทางระหว่างประเทศต้องหยุดชะงักไปเนื่องจากประเทศต่างๆ มีการปิดประเทศ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกและประเทศไทย การหยุดให้บริการของสายการบินต่างๆ ทำให้รายได้หลักในการขนส่งทางอากาศของสายการบินลดลง สายการบินต้องหาวิธีการและมาตรการมารับมือกับสถานการณ์นี้เพื่อความอยู่รอดของสายการบิน ข้อแรกนะคะก็คือสายการบินและการปรับตัวในปัจจุบันและอนาคต การปรับตัวของธุรกิจการบินในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า แม้ว่าการหยุดชะงักของการเดินทาง จะเป็นการยับยั้งเหตุปัจจัยสนับสนุนการแพร่ระบาด แต่ธุรกิจของการบินได้มีแนวทางการปรับตัวโดยการนำอากาศยานมาใช้เพื่อกิจการอื่นทดแทน นั่นก็คือนะคะการปรับมาใช้เพื่อการขนส่งสินค้า และการขนส่งความช่วยเหลือทางการแพทย์ แก่ประเทศต่างๆ การปรับตัวให้สอดรับกับสถานการณ์ที่สร้างผลกระทบในระดับโลกครั้งนี้ สายการบินมีวิธีปรับเปลี่ยนฝูงบินโดยสารให้เป็นเครื่องบินขนส่งสินค้า สาม รูปแบบ หนึ่ง ใช้เครื่องบินโดยสารขนส่งสินค้า โดยวางสินค้าบนที่นั่งโดยสารและใช้ตาข่ายยึดคุมสินค้าให้อยู่กับที่ สอง ดัดแปลงเครื่องบินโดยสารสำหรับปฏิบัติการขนส่งสินค้าชั่วคราว โดยถอดที่นั่งโดยสารออก เพื่อเพิ่มพื้นที่ระหว่างสินค้า และ สาม ดัดแปลงเครื่องบินโดยสารเป็นเครื่องบินขนส่งสินค้าอย่างถาวร และการปรับตัวอีกแบบหนึ่งนะคะ สายการบินก็จะเน้นให้บริการขนส่งสินค้าทางอากาศเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มรายได้เช่น ขายบัตรโดยสารล่วงหน้า ปรับมาขายอาหารเบเกอรี่และเครื่องดื่มผ่านหน้าร้านและออนไลน์นะคะ และผ่านทาง เดลิเวอรี่ นะคะ ลดค่าใช้จ่ายเช่น ลดรายได้ของพนักงานที่มีรายได้สูง และลดความถี่เที่ยวบินเส้นทางสำคัญ และลดเส้นทางการบินเมืองรองหลายเส้นทาง เตรียมเพิ่มทุนเพื่อสภาพคล่องให้กับบริษัท หัวข้อที่สองนะคะ จำนวนเที่ยวบินนะคะ จำนวนเที่ยวบินรวมขยายตัวเร่งขึ้นช่วงปี สองห้าหกห้า ถึง สองห้าหกหก นะคะ สอดคล้องกับการฟื้นตัวของจำนวนผู้โดยสารโดยเที่ยวบินในประเทศยังได้ปัจจัยหนุนจากสายการบินหลายแห่ง มีแผนเพิ่มเส้นทางบินไปเมืองใหม่โดยเฉพาะเมืองธุรกิจนะคะ อาทิเช่นการบินบางกอกแอร์เวย์ มีแผนเปิดเส้นทางบินใหม่ได้แก่กรุงเทพหาดใหญ่ กรุงเทพขอนแก่น และกรุงเทพแม่สอดนะคะ ไทยแอร์เอเชียจะเปิดเส้นทางกรุงเทพกระบี่และกรุงเทพสุราษฎร์ธานีนะคะ และไทยไลออนแอร์จะเปิดเส้นทางอุบลราชธานี สุราษฎร์ธานี ขณะที่เที่ยวบินระหว่างประเทศยังต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวโดยคาดว่าจะกลับมาสู่ระดับการใกล้เคียงกับปี สองห้าหกสอง ภายในปี สองห้าหกเจ็ด ค่ะ หัวข้อที่สามนะคะก็คือจำนวนเส้นทางการบินนะคะ เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ สายการบินได้ลดความถี่เที่ยวบินหรือระงับการบินชั่วคราวในบางเส้นทางนะคะ และหัวข้อที่สี่นะคะจำนวนเครื่องบินนะคะ ช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ ส่งผลให้การเดินทางหยุดชะงักนะคะทำให้ราวหนึ่งในสี่ของเครื่องบินไอพ่นหรือว่าเครื่องบินโดยสารนะคะ ถูกจอดทิ้งไว้เฉยๆ ตามสนามบินและโรงเก็บเครื่องบินนะคะ สถานการณ์ที่จะเป็นไปได้สามอย่าง เมื่อเครื่องบินถูกจอดทิ้งไว้นะคะ ก็คือสถานการณ์ที่ดูแย่น้อยที่สุดนะคะ ก็คือสถานการณ์แรกนะคะ เครื่องบินก็จะถูกเก็บรักษาไว้ในสภาพที่สามารถนำกลับมาบินได้นะคะ โดยจำเป็นต้องตรวจสอบก่อน ก่อนกลับไปบินเท่านั้นนะคะ และสถานการณ์ที่สองนะคะ คือการเก็บรักษาเครื่องบินไว้เป็นเวลานานนะคะ ซึ่งจะมีการถอดเครื่องยนต์ออกและมีการดูแลรักษา เครื่องบินในแบบที่ลดความเข้มงวดลงนะคะ สถานการณ์สุดท้ายนะคะ ก็คือการแยกชิ้นส่วนนะคะ ซึ่งจะมีการนำเครื่องบินไป ยังสถานที่ในการแยกชิ้นส่วนเครื่องยนต์และ ชิ้นส่วนของเครื่องบินจะถูกนำกลับไปใช้งานในเครื่องบินอื่นนะคะ และถูกนำไปรีไซเคิลได้นะคะ และ จำนวนเครื่องบินตอนนี้นะคะ สายการบินนะคะ ได้ใช้เครื่องบินขนาดใหญ่ลดลงนะคะ เนื่องจากจำนวนผู้โดยสารที่คาดว่าจะลดลงเหมือนกันนะคะ ซึ่งต้นทุนการบินของเครื่องบินขนาดใหญ่อยู่ในระดับที่สูงนะคะ จึงไม่สามารถทำกำไรให้คุ้มค่าได้อีกต่อไปจาก มาตรการการรักษาระยะห่างทางสังคมนะคะ การจัดที่นั่งและการกำหนดจำนวนผู้โดยสารในแต่ละเที่ยวบินทำให้สายการบินต้องปรับตัวเป็นเครื่องบินขนาดเล็กแทนนะคะ หัวข้อต่อไปนะคะก็คือจำนวนพนักงานนะคะ พนักงานก็จะเจอสภาวะการจ้างงาน การเลิกจ้าง การปรับลดเงินเดือนนะคะ การให้พนักงานลาหยุดโดยได้รับเงินเดือนน้อยลง หรือให้เกษียณอายุก่อนกำหนดยังเป็นวิสัยทัศน์รวมของอีกหลายสาขาการบินนะคะ เช่น แควนตัสที่ให้พนักงาน สองหมื่น คนหยุดงาน แอร์แคนาดาทำแบบนี้กับพนักงาน หนึ่งหมื่นห้าพัน คน เหลือแม้แต่อเมริกันแอร์ไลน์ที่นักบินยอมลาพักงานระยะสั้นและได้รับเงินเดือนน้อยลง ขณะที่อีก เจ็ดร้อย คนนะคะ ยอมเกษียณก่อนกำหนดนะคะ การเรียนและการศึกษาด้านการบินและการนำไปใช้ในการประกอบอาชีพนะคะ ในปัจจุบันก็มีหลายอาชีพที่ตรงกับการบินนะคะ ที่สามารถเลือกที่จะประกอบอาชีพได้เลยนะคะ ความสำคัญเกี่ยวเนื่องกับการบินนะคะ ก็จะเลือกเป็นการเราขึ้นเครื่องบินในช่วงโควิดนะคะ จะได้ หนึ่งนะคะ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา สอง พยายามเลี่ยงไม่ใช้มือสัมผัสกับจุดเสี่ยงต่างๆ สาม ล้าง ล้างมือทันทีเมื่อใช้ หรือใช้เจลแอลกอฮอล์เมื่อมีการสัมผัสกับพื้นผิวต่างๆนะคะ หากเป็นไปได้ควรสวมถุงมือยาง เพราะเป็นการช่วยป้องกันไม่ให้เผลอไปสัมผัสใบหน้าของตัวเองนะคะ เพราะว่าเป็นจุดเสี่ยง ที่จะก่อเกิดโรคได้ง่ายนะคะ ต่อไปนะคะ พยายามรักษาระยะห่างระหว่างการนั่งรอและหลีกเลี่ยงนั่งในจุดที่มีคนเป็นจำนวนมากนะคะ รับประทานอาหารและเครื่องดื่มให้เสร็จเรียบร้อยก่อนขึ้นเครื่องนะคะ เพราะว่าสายการบินจะงดให้บริการจำหน่ายอาหาร และเครื่องดื่มบนเครื่อง และสุดท้ายนะคะ หากพบว่ามีอุณหภูมิร่างกายเกิน สามสิบเจ็ดจุดสาม องศาเซลเซียสนะคะ มีอาการไอ จาม หรือเข้าข่ายผู้ต้องเฝ้าระวังนะคะ สายการบินจะปฏิเสธการเดินทางนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการอ้างอิงนะคะ เนื้อหาการวิเคราะห์และแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการบินและสถานการณ์โควิดในครั้งนี้ เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการจัดการตารางบิน บันทึกเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ขอบคุณค่ะ